สวัสดีครับผมอยู่กับบ่าวโยวิถีอีสานหรือว่าบ่าวโยโซเฟอร์รถแห่เอกชัยมิวสิกนะครับ เช้านี้ก็สิพาพี่น้อง มาเบิ่งวิธีการที่ผมจะปลูกหญ้า พันธุ์ใหม่นะครับหญ้า พันธุ์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟนะครับ เนื่องจากว่าผมก็ปลูกมาหลายแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ได้ถ่ายนะครับมื้อนี้ก็ได้ขากล้องนำน้องสาว มาถ่ายนะครับมาตั้งถ่าย ครับผม วิธีการปลูกนะครับเฮ็ดจั่งใดหญ้าสิได้งาม จั่งใด สิได้อันปลูกแล้ว ปลูกแล้วก็สิแบบว่า มันทั่งยอดทั่งหน่อขึ้นมา มันก็สิได้เขียวงามเนาะครับ ไปติดตาม วิธีการ เริ่มต้นการปลูกได้เลยนะครับ ไปครับผม ต่อกันเลยครับผมสิพาไปเบิ่งพันธุ์หญ้าก่อนเนาะก่อนผมจะปลูกนะครับ ตัวนี้คือพันธุ์หญ้าที่ผม ได้เอามาปลูก ไว้เพื่อสิได้ขยายนะครับ นี่คือเป็นต้นเพาะพันธุ์มันนะครับนี่ครับผม ผมก็สิได้ตัดนี่แหละครับ ตัดต่อนี่แหละครับตัดต่อ นี่แหละครับตัวนี้ครับเนี่ย ตัดต่อตัวนี้นะพี่น้องเนาะ ตัดแล้วมาสับเป็นท่อนครับเนี่ย ตัดตัดนี่นะครับเนาะตัดต่ำๆตัดต่ำๆนี่ครับ ถ้าตัดต่ำๆมันก็ผลออกมาก็คือแบบนี้นะครับ ผลออกมาก็คือสิแบบนี้ครับสีดกได้ผลดีเนาะครับ นี่ นี่คือตัวนี้ ตัวนี้เป็นต้อสองครับที่ผมได้ตัดออกแล้วผมก็เอาไปปลูกนะครับ นี่ครับ พันธุ์หญ้าท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟเนาะพี่น้อง นี่ครับ นี่คือผมตัดออก ผมตัดตอมันออกนี่นะครับนี่นี่ครับผม นี่คือผมตัดแล้ว แล้ว มันก็สิได้ ต่อยอดต่อหยังขึ้นมาแบบนี้นะครับ ครับเขียวงามครับผมใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นแล้ว เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ให้มันต้นใหญ่ ต้นอวบคือเก่านะครับ หลายๆคนเพิ่นว่า ปลูกแล้วมันใหญ่มันอวบตั้งแต่ที่แรกนะครับ นี่นะครับ พอแต่เฮาตัดแล้วปุ๊บแม่นบ่ครับเฮาใส่ปุ๋ย เคมีนะครับปุ๋ยอันนี้เฮานี่ล่ะปุ๋ยหว่านหว่านข้าวหว่านน้ำเฮานี่ล่ะครับปุ๋ยหยัง ปุ๋ยสูตร สี่สิบหกศูนย์ศูนย์นะครับ ต้าหยังก็ได้นะครับ ปุ๋ยอิหยังก็ได้ครับให้แต่เป็นปุ๋ยเคมี สูตรสี่สิบหกศูนย์ศูนย์นะครับ หรือสามสิบห้าศูนย์ศูนย์ก็แล้วแต่นะครับ ใส่ลงไปนะครับแล้วก็เอาฝุ่นคอกเฮานี่ครับฝุ่นขี้งัวเฮานี่กบลงไปเรียบร้อยเนาะครับ แล้วก็ขุดดินครับนี่ครับ ขุดดินเฮานี่ ขุดดินนี่มาถมนะครับถมเหงามันนะครับ แล้วต้นมันจะได้ อวบ งาม ลำใหญ่คือเก่านะครับ พยายามถมบ่อยๆนะครับพยายามถมดูๆแล้วก็ ดูแลเขาดีๆนะครับเขาจะได้ เติบโตแล้วเขาจะ ต้น ลำต้นจะบ่ได้น้อยนะครับจะอวบ ตัดออกยามใดก็จะอวบยามนั้นนะครับ ขึ้นมายามใดลำก็สิใหญ่อวบงาม น่ารับประทานนะครับสำหรับงัวนะครับ คนก็กินบ่ได้เด้อพี่น้อง ปลูกหญ้าไว้ให้งัวเนาะ นี่นะครับ นี่เป็นต้อสองครับผม ที่ผมได้ตัดออก อ่า นี่ครับ ถ้าตัดต่ำๆถ้าตัดต่ำๆผลมันจะได้ดีแบบนี้นะครับถ้าตัดสูงก็ มันสิเป็นกระดองกระแดง เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าตัดสูงๆมันก็สิ ผลออกมามันก็สิบ่ดีนะครับ มันก็สิประมาณนี้นะครับถ้าแม่น สมมุติตัดสูงเนาะนี่ครับผม ตัวนี้เป็นเนเปียนะครับ เปรียบเทียบให้เบิ่งนะครับตัวนี้พอผมเพิ่นตัดสูงครับนี่ ถ้าตัดสูงแบบนี้ถ้าต้อมันสูงแบบนี้นี่ครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งนะครับนี่ คือพอผมเพิ่นตัดเนาะครับตัดสูง ตัดสูงบัดนี้ ยอด ยอดที่มัน ทางออกมา ในเหงามันนะครับมันก็สิแบบนี้แหละครับ ขึ้นลำสองลำนะครับ นี่ครับผลของมันนะครับ ผลของการ ที่ มักง่ายนะครับ ผลข ของการมักง่ายเนาะ ถ้า ตัดต่ำๆนี่ครับ คือผมตัดต่ำๆนี่ครับ นี่แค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 ่ลำเดียวเลยครับ นี่ครับ นี่แค่ลำเดียวนะที่ผมตัดออกไปแต่ผลที่ได้นะครับ เป็นปุ่มเป็นโงนนะครับ นี่ครับ นี่ครับผม ผลที่ได้เนาะนี่เบิ่งเด้อครับ แค่ แค่ลำเดียวแค่เงาเดียวนะครับ ผลที่ได้ออกลูกออก ออกลูกออกมาก็สิได้หลายนะครับ นี่ นี่นะครับเนาะ ตัวนี้เป็นท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟครับ ที่ผมได้เอาพันธุ์มันมาปลูกไว้เนาะ อ่า ครับ แล้วนี่ผมก็สิตัดนี่แหละครับ ตัดลำนี่แหละครับ ตัดต่ำๆเนาะพี่น้องเนาะตัดต่ำๆตัดประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็สิได้ เอาปุ๋ยเคมีมาใส่แล้วผมก็สิเอาปุ๋ยคอก กบเทิงนะครับ กบข้างบนแล้วก็ผมก็สิได้ขุดดินนะครับนี่แหละขุดดินตัวนี้นะครับกบ ให้ ลำต้นมันอวบใหญ่คือเก่านะครับ ผมสิมีภาพ ให้เบิ่งนะครับเพราะว่าผมถ่ายไว้ตั้งแต่ตอนมัน งามๆนะครับตั้งแต่ตอนเกิดใหม่ๆนะครับลำต้นก็สิอวบขาวอ่อนงามครับ วิตามินสูงครับผม งัวกินแล้วอ้วนครับบ่มีจ่อยครับผมถ้าดูแล ถ้าดูแลเขาดีนะครับ ให้เขากินหญ้าให้อิ่มๆครับหญ้ามีเท่าใดให้กินโลดครับ บ่ต้องไปว่า ให้กินมื้อละเทื่อสองเทื่อนะครับ มีเท่าใดให้เขากินโลดนะครับให้เขาได้อิ่ม อิ่มแล้วเขาก็นอนพักผ่อนนะครับงัวก็สิได้อ้วนบ่จ่อยนะครับ นี่ครับผม ตัวนี้ก็ เหลือหลายเหงาอยู่เนาะครับเนาะ จงไว้มันก็สิสูงแบบนี้แหละครับ ผมสิถ่ายรูป ถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆนะครับมุมใกล้ๆเนาะ นี่นะครับ แต่ละแต่ละลำแต่ละก้อนี่ สูงครับผม บ่ต่ำกว่าสองเมตรกว่าล่ะครับ เนี่ย ตัวนี้คือผม จงไว้ ปลูกเนาะครับถ้า สมมุติเอาไว้ให้งัวผมก็สิบ่จงไว้ยาวปานนี้นะครับให้ให้มันได้ประมาณห้าหกข้อก็ตัดให้งัวกินนะครับมันก็สิบ่แข็งนะครับสิอ่อน งัวก็สิ กินดีนะครับ เขาก็สิเคี้ยวแล้วบ่เจ็บ โพงแก้มโพงหยังเขานะครับ หวานนะครับหญ้าตัวนี้หวาน นี่ครับผม นี่ผมก็ได้ปลูกแล้วนะครับ ผมปลูกได้หลายเติบนะครับ นี่ครับผม นี่ผมปลูกแล้วเนาะ นี่นะครับกำลังทางยอดขึ้นเลยพี่น้อง นี่นะครับ ผมปลูกได้สองมือครับผม กำลังทางยอดขึ้นเนาะพี่น้อง ปลูกหลายเติบครับ นี่นะครับที่พามาเบิ่งต้นที่ผมตัดใบหมู่บ้านครับ มันมืดมันค่ำผมเลยบ่ได้ปลูกนะครับ นี่ครับ ผมก็สิตัดจังซี่แหล้วครับ นี่ครับเป็นขอจังซี่เนาะพี่น้อง ขอหนึ่งนะครับ บางเทื่อก็สิ สองขอก็แล้วแต่นะครับ ถ้ามันจ่อกันก็สองขอครับผม นี่ครับขันแม่นจังซี่ก็ ขันแม่นจังซี่ก็สองขอก็ปลูกเลยครับ เสียบลงไปเลยให้มันเหลือผลดินประมาณนี้นะครับ นี่ครับให้มันเหลือผลดินประมาณนี้เนาะปลายมันนะครับ ส่วนสองขอนี่คืออยู่ใต้ดินนะครับ ตัวนี้ผมปลูกเป็นเป็นขุมเนาะครับนี่ นี่ผมปลูกเป็นขุมเป็นขุมครับเป็นก้อเป็นก้อนะครับ ขึ้นผมก็ได้รดน้ำเนาะครับเนาะ นึกว่าฝนจะสิบ่ตกครับเมื่อเช้านี้ ฝนตกมาช่วงประมาณตีสี่นี่แหละครับก็บ่แห้งปานใดครับ พอซุ่มๆนี่แหละ ตกมาพอแต่หล่อให้หญ้างามนะครับ เขาก็บ่มีน้ำเนาะพี่น้อง นี่นะครับผมปลูกไว้เป็นขุมแบบนี้นะครับ เวลาดูแลก็สิดูแลง่ายเนี่ย ใส่ปุ๋ยใส่หยังก็สิง่ายนะครับ นี่ครับผม ผมสิปลูกไว้เป็นขุมไผขุมมันนะครับเป็นล็อกไผล็อกมันเนาะพี่น้อง ครับก็เหลืออยู่หม้องนี้ที่ผมบ่ทันได้ปลูกครับ หมู่บ้านก็บ่ได้ปลูกเนาะครับหมู่บ้านก็ ขนดินใส่หม้อง อ้าเพิ่นสิเฮ็ด อันสตูดิโอ ไลฟ์สดหรือว่าสตูดิโอ ไว้ท่าสำหรับอัน ซ้อมดนตรีเนาะครับ เนื่องจากว่า โรคระบาดนะครับโรคโควิดระบาด บ่สามารถที่ออกไปไสมาไสได้นะครับรถแห่ก็ออกงานบ่ได้นะครับ ก็เลยต้อง เฮ็ดสตูดิโอ ไข่ตุ๋น ว้าเหยียบหญ้าอีพ่อมุนหมดแล้ว ลูกชายนะครับนี่ลูกชายไข่ตุ๋น สวัสดีครับกล่องก่อนเร็ว ครับผมสวัสดีครับ อ๋อ เลี้ยงหมาก็มีความสุขอีกอย่างครับพี่น้อง เหยียบหญ้า มุนหมดหักหมด อายุ น้องตุนก็ สิบขวบแล้วครับพี่น้อง ตาก็เริ่มบอดเริ่มพังไว้แล้วเนาะ นี่ครับผม ลูกชายผม เป็นหมาพันธุ์โกลเด้นครับผม จอมกวน มีสองสามโตโอ้หลายโตครับผม มีเป็นสิบกว่าตัวพุ่นเนาะ มีหลายพันครับโอ้มุนเบิดแล้วเนาะหญ้า ตาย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  หักหมด ออกมาออกมาเร็ว ไปเบิ่งการวิธีการผมสิ ขุดขุมปลูกหญ้ากันเลยครับ นี่แล้วเนาะพี่น้อง นี่ นี่คือปุ๋ยขี้งัวครับ ปุ๋ยที่ผม นี่ละเอาหญ้าไปเลี้ยงงัวก็ได้ขี้งัวเนาะครับ หมดหมด นี่ครับ บ้านนี้ก็พรวนดินนะครับ อ๋อ พรวนดินนะครับ พรวนดินใส่กับ ฝุ่นขี้งัวเฮานี่ล่ะ เอาผมสิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ นี่ครับเอา จอบครับเอาจก พรวนดินเนาะพี่น้อง พรวนให้เข้ากันนะครับ แล้วปลูกครับผมบัดนี้ แล้วเอา พันธุ์มันมาปลูกครับ มันสิได้งาม นี่นะครับ ตัวนี้เนาะพี่น้อง ตัวนี้คือพันธุ์หญ้านะครับ เพราะว่า ดินเฮาผสมกับปุ๋ยคอกแล้วนะครับ จะมีปุ๋ยในตัว แล้วเวลา เขาแทงยอดเนาะพี่น้อง เขาแทงยอดแล้วเขาก็สิดูด เขาก็สิได้ดูดอาหารนะครับ ได้ดูดอาหารได้ดูดปุ๋ย ไปเลี้ยง ลำต้นนะครับ ก็สิเขียวงาม จะโตเร็วนะครับ โตไวนะครับ จะแทงยอดไวนะครับ เนี่ย เอาก็ปลูกไปเลยครับ ดูวิธี วิธีการผมจะปลูกให้เบิ่งนะครับเฮ็ดจั่งใดหญ้าสิงามเนาะ เฮ็ดจั่งใดหญ้าสิงาม เฮ็ดจั่งใดมันสิได้เขียว ครับเบิ่งวิธีการปลูกเลยครับผม ใส่ขุมละสอง ขุมละสองลำสองลำครับ แค่นี้ก็แล้วแล้วครับ ปลูกง่ายๆเนาะพี่น้อง ปลูกง่ายๆครับ ปลูกหญ้านี่ คือหญ้าตัวนี้ผม ซื้อมาในหมู่เนาะพี่น้อง ซื้อมา ท่อนละ ท่อนละบาทครับผม ผมซื้อมาในหมู่ท่อนละบาท ผมซื้อมา สองร้อยเงินเนาะครับ หมู่ผมก็แถมให้ร้อยหนึ่งเป็นสามร้อยท่อนนะครับ ผมก็ได้เอามาปลูกนี่แหละครับ นี่ ผมก็ได้เอามาปลูกเนาะครับเนาะนี่ คือตัวนี้นะครับ สามร้อยท่อน ผมปลูกอยู่นี่นะครับ กะใต้เนี่ยนะครับ ส่วนตัวที่เหลือกับ นี่แหละครับ ใต้กับบ่หลายนะครับ ครับผม ปลูกง่ายครับ ถ้าอยากก็เฮ็ดคือผมอยากให้มันงามก็คือ เราเอาปุ๋ยคอกใส่ก่อนนะครับ ปุ๋ยขี้งัวเรานี่ผสมกันกับดินนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ ขุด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 คลุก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 ให้ละเอียดนะครับ แล้วก็ ทำการปลูกเลยครับ เขาทาง อ่าพอดีพอ หญ้าติดรากใส่ดินนะครับ เขาก็สิทางยอดขึ้นมายอดเขาก็สิเขียวงามนะครับ อ่าครับเพราะว่าเขาได้ดูด ได้ดูดอาหาร ครับได้ดูดปุ๋ยดูดอาหารนะครับ อาจจะบ่ตายเนาะพี่น้องเนาะ วิธีการรดน้ำก็อย่ารดหลายครับผม แรกๆ รดพอเปียกๆพอชุ่มๆนะครับ พอชุ่มๆนี่แหละ ถ้ารดหลายก็ บ่ดีนะครับสิทำให้ อ่า ทำให้หญ้าที่ลำต้นเราปลูกนี่ครับอาจจะเน่าตายได้นะครับ เพราะว่าเขายังบ่ทันได้ ทางราก เขาบ่ทันมีรากนะครับ อาจจะเน่าตายได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็รดน้ำครับสองสามมื้อรดเทื่อหนึ่งก็ได้ครับหรือว่ารดเช้าแลงแต่ว่าให้รด บางๆนะครับอ่า สำหรับคลิปนี้ก็ มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ขอบคุณสำหรับการเข้ามาชมนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ เข้ามาชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ กดแจ้งเตือนนะครับจะบ่ได้ผิด จะบ่ได้ พลาดคลิปต่อไปนะครับ อ่า ถ้าผมเว้าผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับ คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ